จุดเพลิงแห่งความหวัง เผาดวงใจด้วยคอสโม กำเนิดเป็นปาฏิหาริย์ด้วยอัคคีอันสุดแรงร้อน บาดเจ็บสักเพียงไหน แม้เผชิญความทุกข์เพียงใด เพื่อไปยังจักรวาลที่เคยให้ปฎิญาณ Pegasus Fantasy ปีกแห่งความหวังแม้ใครมาพรากจิตวิญญาณของเรานั้นจะออกรบเพื่อความฝันจะโบยบินไปสู่ฟ้า Saint Seiya หนุ่มน้อยตัวแทนแห่งความหวัง Saint Seiya จงออกรบเพื่อวันพรุ่งนี้ oh yeah Saint Seiya เพกาซัสนับเอ่ยจากนี้ Saint Seiya จงโบยบิน เหินไปสู่ฟ้า